คือวง Toxic ครับ
เฮ้ย มันเหมาะกับ Impact
มีไมค์กันไหม
มีครับมีครับ
นี่โอเคแนะนำตัวหน่อยดีกว่า เพื่อนผมหล่อไหมเพื่อนผมหล่อไหม ไปแนะนำตัวกันหน่อย
ครับผมชื่อซันครับเป็นมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กครับ เล่นมือกลองครับ
สวัสดีครับชื่อแพทเหมือนกันครับมือกีตาร์เหมือนกันครับ
โอ้โห ชื่อแพทเป็นมือกีตาร์เหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ชื่อริวครับ เป็นมือเบสครับ
โอเค ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตามาผ่าน TikTok นะครับ อะไรอ่ะเต็มเงินไปหมดเลยไม่รู้จะลงอะไรกันเยอะแยะ วันนี้เอามาให้เห็นแล้วนะโอเคไหม อ่ะเรามาเล่าดีกว่าว่า Toxic รวมตัวกันยังไง รวมตัวกันยังไงวะ
เอาเราชอบอะไรเราชอบดนตรีใช่ไหม
เราชอบดนตรี
เออก็เริ่มเลยนะพูดต่อไปจะโยนมาทำไมเนี่ย
แล้วไงต่อ อ๋อโอเคคือกูต้องพูดใช่ไหมโอเค อ่ะก็คือ Toxic เนี่ยคืออย่างที่ทุกคนรู้กันแบบ งานโรงเรียนของพวกเราก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าอยากลองไปเล่นให้คนแบบฟังเราบ้างเพราะว่างานดนตรีค่อนข้างจะเยอะแล้วก็พวกเราก็มีความสามารถกันเลยเนาะ
มั่นใจซะด้วย
ก็นั่นแหละครับก็เลย มารวมตัวกันวง Toxic
ครับ
นี่ผม เปิดโอกาสให้คุณแฉผมเลยก็ได้อะมา ไหนๆคนในแบบ Socialcam เขาก็แฉกันผมกันไปเยอะละ พวกคุณมีอะไรจะแฉผมไหม
คนดูอยากฟังเหรอ จะดีเหรอ
รักกันมากเลยหม่าหมีหม่าหมาเลยนะ
จะมีอะไรที่พูดบนเวทีได้หรือเปล่า
อ้าว
ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับ คือ สมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆพวกเราก็เล่นดนตรีกันปกติเจมีไนน์เสียงสูงมากเลยครับ สูงสูง
เอาแล้ว
แต่แล้วก็จะมีอยู่ปีนึงนะครับ ที่เขาเสียงแตกครับ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่แหละครับ
แต่ครับ
เราก็ต้องลดคีย์กันจนสุดคอกีตาร์เลยครับ จนผมต้องไปซื้อเบสเพิ่มสายต่ำมาอีกเส้นหนึ่งเลยนะครับ
นี่เป็นไงล่ะ
เนี่ยครับเจมีไนน์ครับ
อันนี้คือแฉแล้วใช่ไหม
ก็แหละ
โอเค โอเคเลือกวิธีแฉดิ
อยากได้อีกไหมล่ะ
มีอะไรอีกล่ะ มีไหมไม่มีแล้วโอ้โหคนดีขนาดนี้
ได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องแฉอีก
อะ โอเคเก็บไว้วันพรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้โอเค นี่คือครั้งแรกที่คุณมา Impact เนี่ยพวกคุณทุกคนปะครั้งแรกปะ
ใช่ดิ
ใช่ใช่แล้ว
ตื่นเต้นมากรู้สึกไงบ้าง
โอ้เมื่อกี้เห็นขาสั่นเดินไม่ไหว
จะล้มด้วยเมื่อกี้
จะล้มแล้ว
แล้ว ทุกคนอยากเห็น Toxic เล่นอีกรอบไหมครับ แต่เราเหนื่อยแล้วครับเราไม่เล่นแล้ว <laughs> วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่มาเล่นกันในวันนี้ครับ
โอ้ยเนื่องในโอกาสวงเรานะเราก็รู้สึกว่า อยากจะพูดว่าเพื่อนๆที่มาดูวันนี้ ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆทุกคนในฮาโร่ที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็ก อยากบอกว่าทุกคนภูมิใจในตัวเจมมาก จากที่ คนหนึ่งที่เคยสองสาวด้วยกันในห้อง
เอาละอันนี้แหละเปิดช่วงแชร์แล้ว ยังไงนะ
จะไม่จ้างเลยนะ
อ๋อโทษโทษโทษเดี๋ยวจะตอบพรุ่งนี้นั่นแหละก็บอกว่าทุกคนภูมิใจมากแล้วก็ เพื่อนๆก็จะอยู่กับเจมส์เสมอคอย support เจมส์เสมอต่อไปนะครับ รักครับรัก
อีไม่เคยจะรักขนาดนี้มาก่อนเลย
Impact Impact Impact
คำพูดภาพเนาะ
ใช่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 
โอเคอ่ะเพื่อนผมชอบเพื่อนผมไหมเพื่อนผมเล่นเก่งไหมครับ จ้างงานได้นะครับพี่ถา
มาแล้ว
หางานให้
หางานแล้วโอเคขอบคุณครับผมครับ
แบ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย
วาย
<laughs> ยังไงก็ขอเสียงกรี๊ดให้กับวง Toxic ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ไปจ้า